แยกไหมยุบไหมแตกหักเลยไหมหรือว่าจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีอะไรหมกเม็ดอะมันมีอะไรซุกซ่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นผู้ชายจะป่วยหรือไม่สบายนะเราเลิกกันเถอะอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรกันเลยดีกว่าพอดีว่ามันเห็นของการอุบัติเหตุหรือรถเสียรถพังอะไรอย่าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ วันนี้มาถึงคิวของคนเกิดวันพฤหัสบดีเดือนกันยายนมีอะไรที่ต้องระวังบ้างในเดือนกันยายนปี 2565 นะคะ เช่นเคยมีฉลากอยู่ 7 ใบ อันนี้อ่านไปหลายวันละวันพฤหัสได้ไพ่สำรับ ที่ 5 1 2 3 4 5 สำรับที่ 5 อ่ะ การอ่านแบบนี้ก็จะเป็นการอ่านรวมๆนะ การเงินการงานความรักสุขภาพนะ มีอะไรที่ต้องระวังบ้าง ดูเพื่อความบันเทิง ดูแล้วใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะ วันพฤหัส วันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสเดือนนี้ วันพฤหัสเกิดอะไรขึ้นทำไม หม่นหมองประคองอารมณ์ขนาดนี้ วันพฤหัสนะ มาในเรื่องของการงานก่อนการงานวันพฤหัสบดีเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยระวังมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่ทำเป็นหุ้นส่วนกันน่ะใครที่เป็นหุ้นส่วนกันในเดือนกันยาเนี่ยระวังการแตกหักระวังปัญหาที่สะสมมานานระหว่างหุ้นส่วนด้วยกันเองนั่นแหละมันจะถึงขั้นที่แบบแตกหักและไม่เอาและแยกหุ้นและอยากทำเองและขยายและอะไรแบบนี้คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยในส่วนของการเงินที่ทำด้วยกันมาหลายๆคนนะถ้าเป็นเจ้าของคนเดียวก็จะอีกเรื่องนึงนะแต่ในอันดูอันที่เป็นหุ้นส่วนละกันคนที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยจะแบ่งเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือว่าปัญหาที่มันสะสมมานานมันถึงเวลาที่ต้องเคลียร์แล้วมันถึงเวลาที่แบบว่า แยกไหมยุบไหมแตกหักเลยไหมหรือว่าจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากไปทำเองอยากไปเริ่มต้นใหม่ เป็นปัญหาที่สะสมมานานอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะก็ระวังเรื่องของ คนที่เคยทำการค้าขายกับเราหรือคนที่เคย ให้งานเราหรืออะไรแบบนี้มันกลายเป็นว่ามันมีอะไรหมกเม็ดอะมันมีอะไรซุกซ่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรที่เขารับปากว่าจะให้งานเรามันกลายเป็นพอถึงเวลาเขาเปลี่ยนไปให้เจ้าอื่นหรือกลายเป็นมาบีบราคาเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจากคนที่เคยซื้อของกับเราตลอดเลยเป็นลูกค้าประจำกับเราอยู่ดีๆเขาอาจจะไปเจอเจ้าใหม่ไปสืบราคา แล้วเขาก็เปลี่ยนที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เปลี่ยนร้านซื้อหรือเปลี่ยนเจ้าไม่ได้มาใช้บริการเราเหมือนเคยประมาณเนี้ยหรือว่าเนี่ยโดนบีบราคานี่แหละจากที่เคยขายได้อะ200อยู่ดีๆมาต่อเราเหลือ150ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงในส่วนของเนี่ยต้นเดือนถึงประมาณช่วงกลางเดือนนะวันพฤหัสให้ระวังให้ดีเลยเนี่ยปัญหาหุ้นส่วนปัญหาเกี่ยวกับลูกค้าที่แบบอยู่ดีๆเปลี่ยนเจ้าไม่มีอะไร อยู่ดีๆก็ไม่ซื้อของกับเราและหรือว่าปัญหาการเงินที่สะสมมาพอถึงวันนี้ มันเหนื่อยมากเลยวันพฤหัสเนี่ยเรื่องการเงินอ่ะมันกลายเป็นว่าอ่ะระวังคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหรือระวังคนที่ต้องไปกู้เงินมาหรือมันหมุนจนสุดแล้วอ่ะเดือนนี้จริงๆวันพฤหัสต้องรอก่อนอย่างใครที่แบบรู้สึกมันตันในชีวิตทุกอย่างแล้วอ่ะปลายเดือนกันยาถึงเริ่มดีอะสิณวันนี้จนถึงปลายเดือนนะต้องประคับประคองให้ดีเลยอ่ะยังไม่อยากให้เริ่มลงทุนหรือทำอะไรในส่วนของเดือนนี้วันนี้จนถึงประมาณช่วงสิ้นเดือนอะ รอก่อนเงินอะไรที่มีอยู่ก็พยายามใช้ประคับประคองมันให้ได้ถึงสิ้นเดือนหรือว่าใครที่คิดจะกู้เงินหรือทำอะไรก็ตามแต่ก็คือสิ้นเดือนมันถึงจะมีข่าวดีขึ้นมามันเครียดไปกับทุกอย่างตอนนี้มันเครียดเกี่ยวกับครอบครัวมันเครียดเกี่ยวกับ บริวารมันเครียดเกี่ยวกับเรื่องรอบตัวมันรู้สึกว่าถูกหักหลังถูกคนทำให้เสียใจปัญหาต่างๆมันมารุมเร้าไปหมดเลยแบบเนี้ยแต่ถามว่าอุ้ยมันไม่มีอะไรดีเลยเหรอมันก็มีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วแหละอันนี้ก็คืออ่านถึงคนที่ไม่ดีไงถามวันพฤหัสที่มีเงินอยู่แล้วละกันใครที่มีตังค์อยู่แล้วอ่ะก็จะสบายก็จะดีในเดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายที่มากขึ้นอาจจะมีการซื้อข้าวของหรือไปศัลยกรรมทำอะไรทำสวยของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเสียเงินเกี่ยวกับพวกนั้นมากขึ้นแต่คนที่แบบไม่มีเงินงานก็จะมีปัญหาทุกอย่างมันก็จะมีปัญหาไปด้วยหมดเลยระวังเรื่องของคนที่รับปากเราแล้วอยู่ดีๆเขาก็มาเปลี่ยนคำพูดผิดคำพูดเพราะฉะนั้นทำยังไงอย่าคาดหวัง อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากอย่าไปคาดหวังกับใครให้มากแล้วตัวเราเองก็เช่นกันก็ต้องไม่พยายามไปจับผิดใครหรืออย่าไปให้ความหวังใครเช่นกันทุกอย่างมันคือกรรมนะวันนึงเราก็ต้องได้รับแบบเนี้ยเราไปทำอะไรกับใครเอาไว้เราไปแย่งลูกค้าอะไรใครเอาไว้หรือไปตัดราคาใครอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะทุกอย่างมันจะย้อนกลับมาหาเรา เดือนนี้ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่เป็นผู้ชายจะป่วยหรือไม่สบายนะ คนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยต้องระวังให้ดีหรือว่าระวังทะเลาะกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในบ้านคำพูดจะทำให้มีปัญหากันหรือใครทำธุรกิจครอบครัวที่ต้องร่วมทำกับคุณพ่อทำกับพี่ชายน้องชายอะไรอย่างเงี้ยก็เดือนนี้ให้ระวังของการ เห็นไม่ตรงกันคิดเห็นไม่ตรงกันขัดผลประโยชน์กันเองประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนของเรื่อง สุขภาพ สุขภาพระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคของความดัน ใครที่เป็นความดันสูงให้ระวัง ใครที่เป็นทางเดินหายใจมีปัญหาให้ระวัง ใครที่ เดินทางก็ระวังเรื่องของการเดินทางระวังอุบัติเหตุกับทางรถ แล้วก็ระวังเรื่องของคิดมากปวดหัวนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยถามว่ารุนแรงมากไหม มันน่าจะตกไปทางเสียเรื่องการเงินมากกว่า แต่ถ้าปัญหาสุขภาพก็ดูจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ยกเว้นแต่คนที่มีปัญหาญาติผู้ใหญ่ในบ้านที่ป่วยอยู่แล้วอ่ะ เดือนนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพของท่านให้มากหน่อยละกันเนาะ เรื่องของการงานใครที่รออะไรอยู่ก็คือโยนไปที่สิ้นเดือนเลย เอาตัวรอดระหว่างเดือนให้ได้ละกันเอาตัวรอดระหว่างเดือนให้ได้ อย่าพยายามหาภาระเพิ่ม หรืออย่าพยายามหาหนี้สินเพิ่ม ทุกอย่างมีปัญหาหมดเลยเนี่ย แต่ว่าหลักๆคือมาจากความเครียดความกังวลของตัวเองอะถ้าเราเอาชนะเรื่องของการคิดมากกังวลไปได้อะไม่มีอะไรที่เราผ่านไปไม่ได้นะจริงๆ มันผ่านไปได้แหละ แต่ว่าจะผ่านไปได้ยังไงแค่นั้นเอง บางคนอะที่อาจารย์อ่านมาหลายๆวันบอกว่าอย่าไปไว้ใจใครมาก แต่คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องปล่อยวางบ้างนะ หัดไว้ใจคนบ้าง คนวันพฤหัสเนี่ยถ้าที่เห็นนะตอนนี้นะ ถ้าใครที่แบบเหมือนเคยมีใครที่ทำให้ตัวเองแบบเจ็บช้ำน้ำใจ หรือว่าใครที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบไม่พอใจอ่ะ มันจะแบบไม่ไว้ใจคนคนนั้นเลย หรือไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆเลย ซึ่งอันนี้เราก็ต้องปล่อยวางบ้าง แล้วก็หัดไว้ใจคนรอบข้างบ้าง เพราะบางอย่างเราไม่สามารถทำได้คนเดียวอ่ะ เราต้องพึ่งพาคนอื่นบ้าง เราต้องคุยดีๆกับคนอื่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราลดอะไรตรงนี้ได้ ทุกอย่างมันก็น่าจะกลับมาดีขึ้น การเงินไปแล้ว สุขภาพไปแล้ว การงานไปแล้ว ความรักเนาะ ในส่วนของความรักเป็นอย่างไรบ้าง คนเกิดวันพฤหัส ความรัก คนที่ยังหาทางออกกับความรักไม่ได้อะความรักมีปัญหาอยู่อะไรแบบนี้ หรือว่าคนที่มีปัญหาแบบมือที่3รักสามเศร้า หรือว่ายังเลือกไม่ถูกอะไรเงี้ย เดือนนี้ก็ยังคงไม่มีทางออกแล้วกัน <laughs> ของคนเกิดวันพฤหัสอะก็อดทนอยู่กับสถานการณ์ที่มันเป็นไปก่อน หรือว่าถ้ายังไม่อยากเลิก หรือยังไม่อยากพูดอะไรให้มันแตกหักกัน ก็ไม่ควรจะพูดอะไรอะเพราะว่ามีโอกาสที่พูดไปแล้วสถานการณ์มันแย่ลง เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ขอให้อดทน อะไรที่ไม่ควรพูดก็อย่าเพิ่งพูด อะไรที่แบบสมมติ เราเลิกกันเถอะอะไรเงี้ย ทั้งที่รู้ว่าตัวเองทำใจไม่ได้ ตัวเองเลิกไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ควรพูดนะ อันนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีๆ เอาไว้วันที่เรารู้สึกว่าเราไปได้จริงๆ เราไปจากเขาได้จริงๆ แล้วเราค่อยบอกเลิกเขา เพราะกลายเป็นว่าอะไร บอกเลิกไปตัวเองทุกข์เอง ในส่วนของคนโสด คนโสดก็ มีคนคุยแล้วกัน แต่ว่ามันยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรได้มาก ในส่วนคนโสดก็ให้คุยไปก่อนเลือกไปก่อนทำอะไรให้มันรู้สึกว่าแก้เหงาไปก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เขามายุ่งกับเราหรือว่ามาเป็นภาระให้เราอันนี้ก็ขอให้อยู่คนเดียวดีกว่าจริงๆนะใครที่แบบว่าเอาคุยทางออนไลน์หรือว่าใครที่มีคนมาคบแล้วแบบมายืมตังมาขอให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยคนเกิดพฤหัสเนี่ยอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่าจริงๆในเดือนกันยายนเนี่ย แล้วก็ส่วนใครที่มีปัญหากันอยู่แล้วในครอบครัวอย่างเงี้ยก็อยากให้ อย่าเพิ่งพูดอะไรกันเลยดีกว่าเดือนนี้อยากให้แบบสงบปากสงบคำจริงๆนะเพราะว่ามันจะทำให้ปัญหาต่างๆมันยิ่งแย่ลงเนาะแล้วก็รอให้มันสิ้นเดือนก่อนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ว่ามีอะไรดีๆแบบจะอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยในระยะเวลาเนี่ยวันนี้ถึงสิ้นเดือนนะอาจจะเป็นช่วงที่คนเกิดพฤหัสบดีต้องอดทนให้มากเนาะรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเนาะแล้วทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีนะอ่ะมีอะไรที่จะเสริมดวงให้คนเกิดวันพฤหัสได้บ้างนะ คนเกิดวันพฤหัสนะก็ถ้าใครทำงานค้าขายก็บูชาแม่นางกวักได้นะอันนี้หมายถึงแบบไม่ต้องถ้าใครไม่สะดวกรับมาบูชาทำยังไงก็ไปที่วัดก็ได้ที่ไหนที่เขามีแม่นางกวักมีแม่นางตะเคียนอะไรเงี้ยก็ไปขอพรขอโชคขอลาภได้ละกัน ส่วนใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านมีเทวดาประจำตัวคุ้มครองอยู่ในบ้านก็ขอให้ทำความสะอาดหิ้งพระของตัวเองให้ดี คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยก็ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนี่ยก็หานางกวักมาบูชาหรือออกไปบูชาตามวัดก็ได้หรือว่าเนี่ยถวายของสวยงามให้กับที่บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่มีหิ้งพระของตัวเองก็ทำความสะอาดหิ้งพระตัวเองแล้วก็ทำบุญใส่บาตรสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยถือว่าได้หมดนะแล้วก็อีกเรื่องนึงคนเกิดพฤหัสบดีคนไหนที่มีรถ ก็อยากให้แบบเขาเรียกว่าอะไรเอาพวงมาลัยไหว้แม่ย่านางในรถบ้างขอให้เดินทางปลอดภัยมันเป็นความเชื่อนะจริงๆแล้วแบบว่าไม่ทำได้ไหมก็แล้วแต่ว่าอันนี้แค่บอกเฉยๆว่าพอดีว่ามันเห็นของการอุบัติเหตุหรือรถเสียรถพังอะไรอย่างเงี้ยก็เอาพวงมาลัยก็ไหว้ในรถตัวเองหน่อยขอให้แม่ย่านางรถดูแลคุ้มครองอะไรอย่างงี้เนาะก็ถือว่าทำเพื่อความสบายใจแล้วกันจะได้ไม่ต้องแบบอุ๊ยงมงายอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเถอะใครที่มันไม่ได้มันดีกว่าแบบรถไปพังไปเสียกลางทางหรือว่ามีอุบัติเหตุอย่างนี้เนาะก็ถือว่าแก้เคล็ด ประมาณนี้นะก็ฝากคนเกิดวันพฤหัสบดีไว้เพียงเท่านี้นะคะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรนะคะเจอกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ